กะละแมของนครพนมมันมีรสชาติอร่อยก็จริงนะคะ แต่ใช้เวลาแค่ สาม วันก็ขึ้นราแล้วอะค่ะ ดังนั้นทำยังไงกะละแมของนครพนมที่อร่อยอะค่ะ จะได้มีโอกาสไปให้คนอื่นได้ชิม ดังนั้นเราก็ต้องมานั่งแก้ปัญหาโจทย์เรื่องอายุการเก็บรักษาของผลิตภัณฑ์กะละแม ก็เป็นที่ไปที่มาที่ทาง RDI นะคะ ก็ได้จัดสรรทุนส่วนหนึ่งซึ่งอยู่ในกรณีพิเศษให้มาทำโครงการวิจัยครั้งนี้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์กะละแมให้ยืดอายุการเก็บมากขึ้น นั่นคือโจทย์ก็คือทำยังไงให้กะละแมของนครพนมมีอายุการเก็บมากขึ้นนะคะ เราก็ต้องมานั่งดูวิเคราะห์นะคะว่าปัญหาที่สำคัญของกะละแมที่ทำให้อายุการเก็บรักษาสั้นก็คืออะไรบ้าง เราก็มองไปที่ตัว วัตถุดิบของกะละแมซึ่งเป็นแป้งข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มีกะทิมีน้ำตาล มีประมาณนั้นนะคะ ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์อยู่แล้ว แล้วก็ตัวแพคเกจจิ้งบรรจุภัณฑ์นะคะ ซึ่งเป็นใบตองนะคะ โอกาสที่จะ ตัวใบตองเองก็มีโอกาสปนเปื้อนของเชื้อรา นี่คือปัญหาสำคัญว่าถ้าเราจะแก้ปัญหาการยืดอายุการเก็บเราจะควรจะทำยังไงได้บ้าง ก็คือมองไปที่ตัววัตถุดิบแล้วก็ตัวที่บรรจุภัณฑ์กะละแมแบบดั้งเดิมนะคะ จะประกอบด้วยแป้งกับน้ำตาล แต่ถ้าเราเติมไรเบอรี่เติมสมุนไพรเข้าไปมันจะมีใยอาหารเพิ่มขึ้นเนาะ ก็เป็นแหล่งเพื่อสุขภาพ แล้วก็ส่งไปวิเคราะห์ นอกจากนั้นนะคะ แล้วก็ได้ศึกษาทางด้านสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ ซึ่งมันมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ ไม่ว่าจะเป็นฟีนอลิก ฟลาโวนอยด์นะคะ โดยใช้ห้องปฏิบัติการของเราในการวิเคราะห์ว่า มันมันเข้าไปแล้วมันจะมีสารพวกนี้หลงเหลืออยู่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีวิเคราะห์ทางกายภาพวัดสีวัดเนื้อสัมผัส ให้รู้ว่าเราผลิตประมาณนี้สูตรนี้แหละมันผู้บริโภคยอมรับได้ ดังนั้นกะละแมที่ออกมาเราจะเป็นกะละแมเพื่อสุขภาพนะคะ มันก็จะแตกต่างจากผู้ประกอบการที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ เพราะว่าเราอยากให้เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนโฉมของกะละแม ซึ่งหลังจากที่เราได้กระบวนการผลิตที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็เอามาวิเคราะห์องค์ประกอบทางเคมี ก็องค์ประกอบพวกโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันความชื้นนะคะ อันนี้เป็นองค์ประกอบเบื้องต้น จากนั้นนะคะ แล้วก็ได้ศึกษาทางด้านสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ ซึ่งมันมีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระ จากที่เดิมขายกะละแมแค่รสดั้งเดิม ตอนนี้ก็คือพ่วงมาที่ไรเบอรี่กับฟักทองใช่ไหมคะ ยอดขายก็เพิ่มขึ้นเป็น สองถึงสาม เท่า แล้วที่สำคัญคือมันพลิกโฉมกะละแมของจังหวัดนครพนมไปในอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วตัวแพ็กเกจจิ้งอะค่ะ ถ้าถ้าเราไปเห็นก็จะมีสองแบบที่ห่อใบตองเนาะ แล้วก็อีกอันนึงห่อใบตองที่อยู่ในถุงสุญญากาศ เพราะว่าตัวนี้นะคะเราพบว่าตัวตัวแบบเดิมนะคะอยู่ได้ประมาณ สิบ วันนะคะ แต่หลังจากนั้นถ้าสุญญากาศมันก็อยู่ได้ประมาณ หกสิบ วันนะคะ แต่ก็คือมันอาจจะมีปัญหาเรื่องความแข็งของเนื้อเนื้อของกะละแม แต่เราสามารถทดแทนด้วยการเข้าไมโครเวฟหรือเอาไปนึ่ง มันก็จะกลับมาคืนตัว อันนี้ก็จะตอบโจทย์
จากที่เราทำเมื่อก่อนกะละแมเราเป็นกะละแมกะทิสดจะเก็บได้ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ หลังจากที่ได้เจออาจารย์อ้อยและพัฒนากะละแมมากขึ้น เราสามารถเก็บยืดอายุการเก็บรักษากะละแมของเราได้ถึงสามอาทิตย์ แล้วถ้าเป็นซีลสุญญากาศสามารถเก็บได้ถึงหกสิบวัน หลังจากที่เราเข้าประกวด เค บี โอ โอ ท็อป นะ เราได้รองอันดับหนึ่งของประเทศไทยมา เราได้พัฒนามีมีข้าวฮางไรซ์เบอร์รี่ และก็เป็นกะละแมฟักทอง ซึ่งสมัยก่อนเราจะมีสูตรดั้งเดิมสูตรเดียว อ่า เราก็จะเพิ่ม เพิ่มขึ้นมาอีกสองสูตร คือข้าวฮางไรซ์เบอร์รี่ และก็ฟักทองค่ะ ถามว่าผลตอบรับดีไหม ผลตอบรับตอนนี้ดีมาก คนชอบมาก เพราะว่าข้าวฮางไรซ์เบอร์รี่ กะละแมข้าวฮางไรซ์เบอร์รี่ เป็นกะละแมเพื่อสุขภาพ แคลอรี่ต่ำ การเก็บรักษาตอนนี้พอใจมากค่ะ พอพอใจมากๆ สามารถเก็บได้นานขึ้นจ้ะ
สิ่งที่ได้เห็นก็คือโจทย์ของจังหวัดโจทย์ในพื้นที่มีความสำคัญมากค่ะ ถ้าเราให้นักวิจัยสามารถแก้ปัญหาของโจทย์ในพื้นที่ Impact ที่มันเกิดนะคะ มันจะสูงกว่า เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐเขาจะมองเข้ามา แต่ถ้าเรามองไปที่โจทย์ของนักวิจัยเอง เราจะไม่ค่อยเห็นผล อย่างโจทย์นี้งบไม่ได้เยอะ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันกลายเป็น Impact ที่มอนครพนมก็ได้ จังหวัดก็ได้ ผู้ประกอบการก็ได้ อันนี้ก็ฝากค่ะ ดังนั้นโจทย์เชิงพื้นที่ที่มมเราเน้นว่าเราเป็นมหาลัยเพื่อพัฒนาเชิงพื้นที่ ดังนั้นถ้าโจทย์มันสามารถตอบโจทย์เชิงพื้นที่จริงๆอะค่ะ คิดว่า RDI น่าจะมาช่องทางที่ถูกต้องมากขึ้น แล้วก็หน่วยงานราชการก็จะเห็นความสำคัญมากขึ้นนะคะ